สาวเกดสิหามัดข้าวพี่น้อง มัดข้าวจ้าว หลายเติบเนาะ นาไฮ่หนึ่ง ฝนตกพี่น้องเอ้ย ช่วงเที่ยงนะ แฮงเติบ ค่ำส่ำนี่แหละ สาวเกดมาหาเลาะจับเบิ่งกะคือว่าเพิ่นกะแห้งสิมังๆ แน่อยู่ สิฮื้อข้าวจ้าวแล้วกะสิไปพาดเลยพี่น้อง พาดอยู่ในลานนะ สิมัดข้าวกันเด้อทุกคน ฝนก็ตกอยู่บ่อยากบ่เซา สบายดีพี่น้องเบิดทุกคนทุกคน มื้อนี้สาวเกดสิมาพาดข้าวจ้าวพี่น้อง มีหน่อยบ่หลายข้าวจ้าวกะ <laughs> ข้าวจ้าวไฮ่หนึ่งเนาะ รุ่นก่อนนะพาดไปเบิดแล้วเนาะ ได้สองกระสอบ กระสอบสีส้มนะพี่น้อง แล้วกะตัวนี้ไฮ่หนึ่ง สาวเกดสิมาพาดบาดนี้ พาดข้าวปลูกพี่น้อง <laughs> เพิ่นยังบ่หลายปานใด ก็บ่ค่อยอยากแห้งปานใด เพราะว่าฝนตกหำสุดหนึ่งแหละ สาวเกดตากพอดีมังๆ ส่ำหนึ่งแหละ เอามาปะกองรวมกันไว้แล้วบัดทีนี้แหละ บ่มีเวลาตาก มาแต่ไปเกี่ยวข้าวเหนียว บัดนี้สาวเกดสิมาพาดและตักหมากของเพิ่น เฮาสิพาดข้าวซะก่อน มาเบิ่งมาชมนำกันว่าสาวเกดสิพาดแบบใดเนาะ พาดแบบโบร่ำโบราณเลยพี่น้อง <laughs> แต่คราวสมัยแต่พ่อแต่แม่พาพาดก็แบบนี้แหละ ไปทุกคนไปเบิ่งนำกัน แล้วแล้ว จากหนาวๆ ก็จนฮ้อนพี่น้องเอ้ย สิฮ่ายข้าวบาดนี้ ลุ้นเบิ่งว่าสิได้จักสอบบาดนี้ แล้วแล้วพี่น้อง ได้สอบหนึ่งกับเคิ่ง นาไฮ่หนึ่งได้พี่น้องนี่ สอบหนึ่งกับเคิ่ง คลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อทุกคน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี